การละครั้งหนึ่งในวันคริสต์มาสอีฟและแล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลุงซานต้าออกไปเที่ยว ลูกๆที่รักพ่อจะออกไปท่องโลกผจญภัยฝากทั้งสองส่งมอบความสุขให้เด็กๆด้วยนะ โอ้โอ้งานเข้าแล้ว แล้วทีนี้สองสาวจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เชิญพบกับมิสคลอสสาวร้อนแรงสุดฮอตหรือจะเรียกว่าแคโรไลน์คลอสก็ได้นายจดหมายฉบับนี้ว่าไงนะระวังหน่อยสิแคโรไลน์ลมหายใจเธอน่ะเผาจดหมายหมดแล้ว โอ๊ยตายแล้วตายแล้วไหม้หมดแล้ว เฮ้ยแล้วเด็กคนนี้อยากได้อะไรอ่ะฮะ box ที่แปลว่ากล่องเหรออยากได้กล่องแปลกจังแต่ช่างเหอะฮะ ของขวัญซานต้ามาแล้วฮะกล่องเปล่ามาทำไมหนูอยากได้ Xbox การเตรียมของขวัญก็เป็นส่วนสำคัญในการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันคริสต์มาส โอ้ว้าวมาจัดใส่ถุงกันเลยดีกว่า แต่ฉันว่าฉันไม่เห็นถุงใบนั้นมานานแล้วนะหอคุณลุงซานต้าต้องเอาถุงวิเศษไปเที่ยวด้วยแง่เลยอะวันนั้นเห็นเขารีบมากโดยไม่คิดนะสิว่าลูกสาวจะต้องใช้ถุงอะแล้วจะทำยังไงดีล่ะแคโรไลน์ เฮ้ยคิดสิคิดเราจะทำยังไงดีล่ะแคโร อ่ะฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเราจะต้องมีถุงของขวัญแล้วก็ตัดรูปทรงไฟลุกแล้วก็เอารูปมาร์ชเมลโล่ด้วยทีนี้ก็ใช้กาวร้อนติดและถุงวิเศษก็พร้อมแล้วนี่ไงของฉันสวยใช่ไหมจูสฉันจะใช้กระเป๋าเก็บความเย็นสไตล์เก๋อันเนี้ยแทนการใช้ถุงแบบเดิมและข้อดีของกระเป๋าวิเศษสองใบนี้ก็คือไม่ว่าจะใส่อะไรลงไปมันก็ไม่มีวันเต็มยอดเยี่ยมที่สุด เนื่องจากลูกสาวของคุณลุงซานต้าเป็นผู้ส่งมอบความสุขในปีนี้ความคิดเห็นก็เลยแตกต่างกันบ้างฉันคิดว่าเด็กๆควรอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะส่งหนังสือการ์ตูนนวนิยายอะไรทำนองเนี้ยโอ้ยจะบ้าเหรอจูสเด็กๆนะชอบของเล่นเป็นที่สุดเราจะต้องจัดส่งของเล่นให้เด็กๆได้มากเท่าที่เราจะทำได้นะเอลฟ์แล้วถ้าของเล่นทุกชิ้นมาพร้อมกับคู่มือในการใช้เล่มใหญ่ล่ะอะไรนะก็ได้ทั้งอ่านแล้วก็เล่นไงนะเพื่อบรรยายเนอะ พี่น้องคู่นี้ชื่นชอบการแข่งขันกันมาโดยตลอดและข่าวนี้พวกเขากำลังจะเถียงกันว่าใครจะเป็นคนตกแต่งต้นคริสต์มาสว้าวเครื่องประดับสไตล์หิมะเหมาะมากฉันว่าเธอน่ะเจอปัญหาแล้ว และอีกหน่อยมันก็ละลายจนหายไปหมดเลยหลบไปหลบไปเดี๋ยวฉันจัดการเองต้องใช้พลังสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ แยกพลาสติกทรงกลมออกจากกัน ทีนี้ติดถ่านแบบนี้ แล้ววาดลาวาบนถ่านหินด้วยสีอะคริลิก จากนั้นก็ใส่เทียนปลอมลงไปเลย แล้วก็ปิด เครื่องประดับต้นคริสต์มาสทรงเก๋เป็นเครื่องประดับที่ perfect สำหรับต้นไม้อันร้อนแรงต้นนี้สุดๆ โอ้โอ้ระวังจูสเธออยู่หรือเปล่า ฉันมาแล้ว เธอเนี่ยไม่เคยระวังสักทีเลยนะ อู้หิวจังเลยอ่ะอ๋อลืมเอาส้อมกับมีดมาจนได้ขี้เกียจไปเอาจริงๆเลยเฮ้ยดูเหมือนว่าแคโรไลน์กำลังรีบนะ ก็ใช่นะสิฉันส่งของขวัญช้าแล้วเนี่ย ในช่วงเวลาอันเร่งรีบนั้นเธอเลยหยิบไก่ของจูสไปพร้อมกับของขวัญโธ่จูสผู้น่าสงสารฮะไก่ของฉันหาย หายไหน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 หายไปไหนอะไก่นั่นคงเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่น่าสนใจทีเดียว แล้วนี่คือห่ออาหารกลางวันของจูสที่อยู่ใต้ต้นไม้ซะแล้ว เอ๊ะเด็กน้อยจะทำหน้ายังไงเมื่อเปิดเจอไก่ย่างกันเนอะว้าว โอ้ว้าว ของขวัญเต็มเลยฮะคุณลุงซานต้าเอา ไอแพด มาให้อีกแล้ว ไม่เอาอะและของต่อไปจะออกมาเป็นอะไรกันนะโอ้ยฉันไม่ได้อยากได้ MacBook สักหน่อยอะแต่ว่าของขวัญชิ้นสุดท้ายทำให้ฉันมีความสุขสุดๆไปเลย ขอบคุณค่ะซานต้า โรงงานของเอลฟ์น่ะเป็นสถานที่ที่คึกครื้นแล้วก็คึกคัก แต่ไม่ใช่เอลฟ์ทุกคนจะเก่งในงานของพวกเขา เช่นเอลฟ์หนุ่มคนนี้สายตาไม่ดีเลย เขากำลังแพ็คขยะแทนของขวัญ โถฉันช่วยนายเอง อันนี้แว่นตาวิเศษ เริ่มจากปั้นดินโพลิเมอร์สีขาวแล้วก็สีแดง บิดเป็นเกลียวเข้าด้วยกัน แล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วน จากนั้นม้วนทั้งสองชิ้นให้เป็นทรงกลมๆแบบนี้ ทีนี้นำไปอบที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที แล้วติดขนมเข้ากับแว่น ดูดีมากขึ้นเลย โอ้ว้าวแว่นนี่ทำให้มองเห็นได้ชัดแจ่มแจ้งเลยฮะ ฉันชื่อโฟนี่ขอบคุณมากนะจูส หลังจากที่รู้จักกันมานานนานฉันก็ได้เห็นเธอชัดๆก็วันนี้แหละหนึ่งในขั้นตอนของการเป็นซานต้าคือต้องเรียนรู้การเข้าบ้านผ่านปล่องไฟ แน่นอนว่าซานต้าสามารถเข้าไปในบ้านได้ด้วยเวทมนต์ แต่ซานต้าให้ความสำคัญกับประเพณี อยากสอนให้ลูกๆเขาบ้าง โอ้โอและ snow girl แบบฉัน เออ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเข้าบ้านผ่านแค่ปล่องไฟซะหน่อย เพราะสำหรับ snow ซานต้าแบบฉันต้องเข้าผ่านตู้เย็นแบบนี้ <laughs> เอลฟ์ขนมสำหรับเด็กๆเกือบจะหมดแล้วทำยังไงดี และเอลฟ์ก็สังเกตเห็นต่างหูของแคโรไลน์ เรามาทำแบบนี้กันเลย ปั้นดินโพลิเมอร์เป็นเส้นยาวๆแล้วก็บิดเข้าด้วยกันงอแบบนี้แบ่งครึ่งแล้วจัดทรงจากนั้นติดต่างหูแล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สามถึงห้า นาทีตอนนี้ปัญหาอันแสนหวานก็ได้รับการแก้ไขด้วยต่างหูแล้วและกล่องวิเศษแล้วถ้าเราเปลี่ยนเงินล่ะ อืมน่าลองนะ เงินจะเพิ่มขึ้นไหมนะ
No.
มาหาคำตอบกัน อ้าวได้ผลตรงกันข้ามเอลฟ์เธอเปลี่ยนแบงค์ฉันเป็นเหรียญซะงั้นน่ะ
What? Bye.
เสียใจด้วยนะมันเปลี่ยนคืนไม่ได้นะสาวน้อย
Oh.
จูพร้อมส่งของขวัญชิ้นสุดท้ายแล้วแต่ว่าโรงงานเอลฟ์น่ะว่างเปล่าเธอมาช้าไปแคโรไลน์น่ะเอาชิ้นสุดท้ายไปแล้วฉันทิ้งเด็กคนนี้ไปโดยไม่ให้ของขวัญไม่ได้หรอกเออไม่รู้สิฉันมีแค่ริบบิ้นน่ะเธอเอาไปสิอ๋อฉันหวังว่าเด็กๆจะชอบก้อนน้ำแข็งนี่นะ
What?
ฉันจะวางมันเอาไว้ใต้ต้นนี้ละกันเด็กน้อยจะเป็นยังไงถ้ารู้ว่าได้ก้อนน้ำแข็งเป็นของขวัญกันล่ะเนี่ย โอ้โหกล่องมันใหญ่ชะมัดเลย หนักจนแทบยกไม่ขึ้นเลย ฉันไม่เคยได้ของขวัญแบบนี้มาก่อนถูกใจฝุดๆ
Oh.
และหนึ่งในส่วนสำคัญที่สุดของวันคริสต์มาสคือถุงเท้า อยู่ที่ไหนกันนะ คงต้องเรียกเอลฟ์มาแล้วล่ะ พวกเธออยากได้อะไรอยู่หรือเปล่าถุงเท้าสุดฮอตสำหรับแคโรไลน์และแบบเย็นเยือกของจูลส์มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านำผ้าสักหลาดมาตัดออกเป็นรูปถุงเท้าโดยเราจะใช้ผ้าสองชิ้นจากนั้นทากาวตามขอบแล้วก็ติดเข้าด้วยกันทำห่วงจากเศษผ้าสีเดียวกันและตัดน้ำแข็งออกจากผ้าสักหลาดสีขาวใช้กาวติดและตกแต่งถุงเท้าด้วยเกล็ดหิมะ เจ๋งมากฉันก็อยากมีถุงเท้าแบบนี้สักคู่เหมือนกันเนอะ การเป็นไฟร์ซานต้าก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเออแคโรไลน์เธอมักจะประสบปัญหาอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องให้ขนมเป็นของขวัญแล้วเมื่อแคโรไลน์หงุดหงิดเธอก็จะร้อนเกินไปรู้นะว่าหมายถึงอะไรขนมก็ละลายนะสิและแทนที่จะเป็นขนมกล่องก็เต็มไปด้วยเอ่อช็อกโกแลตร้อนอ้าวยังอร่อยดี ในที่สุดจูก็ได้กินขนมสุดโปรดของเธอเธอมีความสุขมากจนเผลอทำช้อนกับส้อมติดมือไป โอ้ฉันอยากได้ถุงมือจังอะ เริ่มจากติดเพชรปลอมลงบนถุงมือโดยใช้แหนบติดให้เป็นรูปเกล็ดหิมะเรียบร้อยอ่ะฮะทีนี้ก็ดีขึ้นแล้วถุงมือคู่นี้ช่วยฉันได้เยอะมากจริงๆอะในที่สุดฉันก็ได้กินสมใจอยากสักที และแล้วภารกิจของสองสาวจบลงสาวๆทำได้ดีมากและตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเธอรอคอยซานต้าน่ะสัญญาว่าจะมอบรางวัลให้กับพนักงานที่ดีเด่นที่สุดแคโรไลน์สามารถส่งมอบของขวัญให้กับเด็กๆได้เพียงสิบคนและจูสก็ส่งความสุขให้เด็กๆได้สิบคนเห็นได้ชัดเลยว่าใครจะได้เป็นพนักงานยอดเยี่ยมแห่งปีนี้เพราะว่าเอลฟี่เนี่ยจะสรรความต้องการให้เด็กๆได้ครบทุกคนและนี่คือรางวัลของเธอ และพวกเธอผู้เป็นลูกสาวของซานต้าก็ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลย <laughs> มันเป็นภารกิจที่ Amazing เลยใช่ไหม แล้วคุณคิดยังไงระหว่างจูกับแคโรไลน์ใครทำหน้าที่ซานต้าได้ดีกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก Troom Troom Trick